Uptown จริงไหม Uptown Friday แต่ว่า 101 Riders เคยได้อยู่น้อง We connected.
และตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูห้องพักนักกีฬาของเราจะตามติดไปนะฮะก่อนหน้านี้ไปดูมาแล้วหลายต่อหลายคน วันนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ มาดูห้องโจกาซิเดตแล้วก็พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากันบ้างครับ
ไอ้โจ เป็นไงพอใจห้องพักไหม
เยี่ยมเลยพี่เยี่ยม
โอ้ย เยี่ยมเลยเหรอ
เยี่ยมว่าดีแล้ว น่านอนมาก
ทำไมต้องนอนกับโจอ่ะ
อ๋อไม่มีคนนอนด้วยพี่ ไม่ถึงไอ้โจนะพี่ไม่ถึงไอ้โจนะพี่
โจรู้สึกไงนอนกับพี่มุ้ยครับ
ก่อยครับ
ก่อยเหรอ
แต่คนพูดมันจะก่อยนะ
อยู่กับพี่มุ้ยพี่มุ้ยคุยไหม
ไม่คุยครับ
ไม่ทำอะไรกันล่ะ
เล่นแต่เกม
ไม่ ผมพอถ้าผมคุยอ่ะไอ้โจไม่คุยกับผมไงพี่ผมก็เลยไม่ต้องไม่คุยกับมัน
ก็คือโจก็เป็นรุ่นน้องที่ อัสสัมธน
โรงเรียนด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ตอนแบบผมจะจบอะไรเงี้ยโจเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยเด็กรุ่นหลังเลย
ก็เลยดูแล มุ้ยมีหลายคนบอกว่าโจตอนอายุเท่านี้คล้ายๆมุ้ยตอนอายุเท่ามุ้ยอ่ะ
ครับ
ใกล้เคียงไหม แต่ว่าโจไม่ได้เล่นกองหน้านะ
ผมว่าก็ ดูแบบก็ดูมีแบบว่าดูแบบมีอนาคตอะถ้าในรุ่นเดียวกันก็ดูดีกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
นะดีที่ไม่ติดอยู่22
ติด
โจเป็นไงชอบห้องพักไหมครับ
ชอบครับสบายดี
เฮ้ยพูดเยอะเว้ยเฮ้ย พี่นายเลยสามคำแล้ว
เลือกหรือยังว่าจะนอนเตียงไหนหรือว่าพี่มุ้ยเขาจองมาแล้ว
พี่มุ้ยเขาจองไว้นะครับ
ครับก็เลยต้องเอาเตียงนี้ฮะ นะ
พี่ขำทั้งวันเลยพี่ผมจะไม่คุยอะไรมันนะ ยังไม่ทันคุยเลยเนี่ยยิ้มอีกแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ชอบคุยครับโจ ยิ้มอย่างเดียว
อย่างนั่นไงพี่เนี่ยเพิ่งบอกไปเนี่ย
โอเคแล้วปล่อยให้ทั้งคู่พักผ่อนกัน
และหลังจากนั้นนะฮะจะพาไปห้องของ บอลเอกภูมิโมทารุ่งโรจน์แล้วก็เคทศพลลาเทศครับน้องเคเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะไปดูห้องพักของน้องเคกันครับ
สวัสดีครับ
ห้องเป็นไงห้องเป็นไง
ดีโคตรหรูเลยครับ หรูมาก
ชอบไหม
ชอบครับมาอีกบ่อยๆเลย ชื่อรีสอร์ทอะไรนะเดี๋ยวไป โปรโมท
ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ เอาไว้หลังแข่งก่อนเป็นไงเค
ห้องดีมาก
ชอบไหม
ดีครับพี่
ทำไมไม่เปิดไฟเปิดม่านนะ
ต้องมืดเดี๋ยวจะนอนแล้วพี่
มนุษย์ค้างคาวครับชอบสไตล์
เดี๋ยวก็นอนแล้ว
เดี๋ยวนี้นักฟุตบอลจำเป็นต้องใช้ iPad ทุกคนแล้วเหรอ
ไม่จำเป็นนะครับผม
คือเอาไว้อ่านข่าวอ่านความรู้เข้าใช่ไหม
ใช่เล่นเกมอะไร
ก็ ครับผมเอาไว้ดูพวกข่าวอะไรเงี้ยแต่เนี่ยผมเห็นชอบเปิดดูแต่รูปโป๊รูป
โอ้ย มัวตลอดเลย
เล่นเกม
ครับ
เล่นเกมมั่ง
นะ ฆ่าเวลาได้นะเดินทางมาเมื่อกี้เหนื่อยไหมลาไหม
ไม่ล้ามากมันแป๊บเดียวแค่ชั่วโมงนิดๆก็ถึง
แต่มาก่อนล่วงหน้ามันจะมีข้อดีเนาะ
ครับมาก่อนสักวันสองวันเงี้ยดี
ครับก็ในห้องหรูแล้วใช้พื้นที่ห้องให้คุ้มนะ
ครับเดี๋ยวจะกิ้งตั้งแต่ตรงนู้นถึงนี่
และหลังจากนั้นนะฮะจะพาไปห้องพักของลูกพี่ใดครับอยู่กับนักเตะประวัติศาสตร์ <laughs> ทีมชาติชุด U22 ที่เพิ่งกลับจากรับใช้ทีมชาติก็มาร่วมทีม มาจังหวัดเชียงรายทันทีเลยละครับน้องดนวีรวุฒิกายเหยียบนั่นเอง
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
อายจริงๆเลยพี่
เราอยู่กับทีมชาติชุด U22 ชุดประวัติศาสตร์
ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ
เอ๊ะ ซีเกมหรือเปล่า
สีเข็มด้วย เขาอยู่ในชุดที่สำคัญตลอด เป็นตัวแปร
เป็นไงแล้วเดินสภาพจิตใจของเพื่อนๆเป็นไง
ก็ถือว่าตอนนี้ก็ดีครับ ก็ ทุกคนก็โอเคครับ ครับผม
ทุกคนก็ตั้งใจนะเพียงแต่ว่าวันที่แข่งมันอาจจะแท็กติกแล้วก็หลายๆอย่างนะมันอาจจะไม่เหมาะสมกับวันนั้นนะ
ใช่ครับ
ตัวยิงฟรีคิกด้วย
นะ
โค้ชให้ยิงฟรีคิกคนเดียวเลยโอ้ตาย สุดยอดเลย
ห้องพักเป็นไงชอบไหม
ก็ถือว่าดีมากครับ
เออ
ชอบครับ
หรูเลยนะ
ดูครับ
แล้วทำไมใดบางทีก็อยู่กับแป๊บบางทีก็อยู่กับดน
อ๋อไอ้นี่มันมีแต่ก่อนมันเจ็บไงมันไม่ได้มาก็เลยนอนกับแบ็ค
อ่า อ่า
ตอนนี้
แล้วถ้า
มาก็นอนกับมัน
ทำไมใช้
เขาจัดให้พี่ไม่ได้จัดเองผมก็ไม่อยากอยู่กับมันด้วย
นี่ โอ้ โอ้ดูพูดดิดูพูดดิ นี่
เดี๋ยวใช้พื้นที่ห้องให้คุ้มนะฮะห้องมันหรูมาก
ไม่รู้จะใช้ยังไงมันกว้างเกิน
นะ
ไอ้วอลมันวิ่งเล่นยังได้เลย
แล้วตอนนี้ทำอะไรดูสไปเดอร์แมนอยู่นะ
ง่วงนอนแล้วนะ
เออ
และนี่นะครับคือภาพบรรยากาศในห้องพักของขุนพลกิเลนผยองของเรานะฮะหวังว่าสาวกกิเลนผยองที่ชอบบรรยากาศชิลๆบรรยากาศเป็นกันเองแบบนี้คงจะ ดูแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ happy นะครับ
ไม่ได้จัดเองผมก็ไม่อยาก
Your body, body on me.